มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนต่อไปนะครับทีนี้จาก เนื้อหาของทางด้านอุบลราชธานีเราบ้างทีนี้ครับ
อืม
ทางด้านม.อุบลเรานี่ข่าวนี้ถือว่าเป็นข่าวที่น่าตื่นตะลึงนะ
ครับน่าภาคภูมิใจนะ
น่าภาคภูมิใจของคณะเกษตรศาสตร์ของม.อุบลครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรให้คุณชลทิศครับ
ครับไปฟังรายละเอียดข่าวนี้นะครับถือว่าเป็นข่าวดีนะครับทาง Manager Online เขานำเสนอนะครับเขาบอกว่าทำได้ไงคณะเกษตรศาสตร์ม.อุบลปลูกมะเขือเทศ1ต้นได้ผลกว่า 4,000 ลูกโอ้โห
โอ้โห
นะ
ครับผม
เกษตรกรฟังนี่ต้องหูผึ่งนะครับต้องไปติดตามดูสำหรับท่านใดที่อยากจะปลูกพืชเศรษฐกิจนะครับ
ไม่รู้ว่าถ้าเผื่อเรามากินบ้างเนี่ยจะทำให้เราพันดกตามมะเขือเทศหรือไม่เหมือนน้ำมะพร้าวหรือไม่ไม่รู้นะ
ไม่เกี่ยวกันหรือ
เผื่ออาจจะทำให้ น้ำแข็งแรงขึ้นแบบนี้ครับพันดกแบบนี้ครับ
<laughs> อาจารย์นพรลองทดลองดูครับนะครับเพื่อจะเป็นข่าวคราวขึ้นมา
<laughs> แม่สอบถามคนเขาเลี้ยงคงพอจะรู้ละมั้งแกมีลูกหรือเปล่าไม่รู้คนที่ปลูกเนี่ย
ครับ ทางคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับโชว์นวัตกรรมปลูกมะเขือเทศเชอรี่นะครับ
อือฮึ
พืชเศรษฐกิจใหม่เพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกรปลูก1ต้นได้ผล 4,000 ลูกโอ้โหนะครับให้ชื่อว่ามะเขือเทศพันธุ์มหามงคลนะครับเป็นผลกิน
อืม
เป็นผลไม้กินสดๆอุดมไปด้วยคุณค่าโภชนาการทางอาหารด้วยนะครับ
เรียกว่ากินแล้วแข็งแรงดีเลยนะครับผม
แข็งแรงแข็งแรงครับ
ครับ
แข็งแรงดีนะครับ
แต่ว่าคุณจุลทิศนี่อาจจะชอบกินแล้วแข็งเร็วเหมือนกันครับผม
<laughs> ชอบทั้งสองอย่างแล้ว
<laughs> หมายว่าคือร่างกายนี่คือแข็งแรงเร็วขึ้นนะครับ
<laughs> เนี่ยอุตส่าห์นึกว่าเป็นจริงนะครับ
<laughs>
<laughs> ครับ นับเป็นหนึ่งในความสำเร็จของคณะเกษตรศาสตร์นะครับของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับโดยทาง รองศาสตราจารย์ดร.บุญส่งเอกพงศ์นะครับนักวิจัยคณะเกษตรศาสตร์นะครับซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาพันธุ์มะเขือเทศเชอรี่อันดับต้นๆของประเทศนะครับโดยได้นำนวัตกรรมระบบปลูกพืช ไฮโดรโปนิกนะครับมาใช้กับมะเขือเทศเชอรี่ได้สำเร็จนะครับและการปลูก1ต้นสามารถออกผลได้มากกว่า 4,000 ลูกด้วยกันนะครับ ท่านก็บอกอีกนะครับว่า ท่านก็ได้เล่าถึงในการนำมาเพาะพันธุ์มะเขือเทศเชอรี่นะครับให้ผลในครั้งนี้นะครับว่าทางคณะเกษตรนะครับได้ทำการวิจัยเพาะพันธุ์มะเขือเทศเชอรี่และการแปรรูปมะเขือพันธุ์นี้ มาอย่างนี้โดยตลอดนะครับต่อเนื่องมาแล้วหลายสิบปีนะครับเพื่อนำ องค์ความรู้นะครับจากผลการวิจัยถ่ายทอดไปยังเกษตรกรที่สนใจนะครับเพื่อสร้างอาชีพและเพิ่มรายได้นะครับโดยมีเป้าหมายการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้แก่เกษตรกรและครอบครัวด้วยนะครับ สำหรับมะเขือเทศเชอรี่นี้นะครับมีความโดดเด่นในตัวของผลผลิตในผลผลิตของตัวเองอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะด้านรสชาติไม่จำเป็นต้อง เป็นสิ่งนะครับเป็นสิ่งข้างเคียงในการ คือไม่จำเป็นต้องใช้เป็นสิ่งข้างเคียงในการประกอบอาหารนะครับแต่สามารถนำมารับประทานเป็นผลไม้สด กินได้เลยนะครับจนทำให้ปัจจุบันนี้นะครับเกษตรกรที่ปลูกมะเขือเทศเชอรี่ได้ผลตอบแทนนะครับ จากการปลูกนะครับขายได้สูงถึงกิโลกรัมละ200ถึง300 บาททีเดียวนะครับ สำหรับมะเขือเทศเชอรี่นั้นนะครับมีความหลากหลายสายพันธุ์นะครับแต่ที่โดดเด่นก็คือมะเขือเทศพันธุ์เชอรี่แดงนะครับสีแดงทางคณะเกษตรศาสตร์ม.อุบลนะครับได้นำไปทดลองมาปลูกนะครับได้นำทดลองมาปลูกในระบบไฮโดรโปนิกนะครับแต่มะเขือเทศมีความต้องการธาตุอาหารจำนวนมากกว่าพืชหลายชนิดจึงต้องใช้การปลูกในระบบน้ำหมุนเวียนนะครับโดยใช้น้ำเติมลงในอ่างเพาะวันละประมาณ100 ลิตรนะครับพร้อมใส่ปุ๋ย AB สำหรับไฮโดรโปนิกนะครับในปริมาณที่เหมาะสมนะครับเพื่อสนับสนุนการเจริญเติบโตของใบและก็รากให้มีความสมดุลกันนะครับจึงทำให้ผลผลิตออกมาเป็นที่น่าพอใจนะครับ ท่านจะบอกอีกนะครับว่าการทดลองปลูกมะเขือเทศเชอรี่นะครับมีจุดประสงค์ต้องการให้พื้นที่ปลูกให้คุ้มค่ากับผลผลิตนะครับ จะผลผลิตที่จะได้รับนะครับโดยตั้งใจปลูกวิธีใหม่นะครับน่าจะให้ผลผลิตในราว 3,000 ผลนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากทีเดียวนะครับเพราะว่ามะเขือเทศหนึ่งต้นนี้นะครับได้ผลผลิตสูงถึง 4,000 ต้นนะครับจึงให้ชื่อสายพันธุ์มะเขือเทศเชอรี่ที่พัฒนาสายพันธุ์นี้ขึ้นมาว่า พันธุ์มหามงคลนะครับ ทั้งนี้นะครับจากการ จัดแสดงไว้บริเวณโรงเรือนนะครับที่ใช้จัดงานเกษตรอีสานใต้นะครับแต่ทางปีนี้นะครับเกษตรทางมหาวิทยาลัยเกษตร มหาวิทยาลัยม.อุบลไม่ได้จัดนะครับ ซึ่งก็มีการงดไปไม่มีกำหนดนะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 นั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับเกษตรกรท่านใดนะครับอยากจะรู้นะครับอยากจะเข้าชมนะครับสามารถนะครับเข้าชมและสอบถามวิธีปลูกมะเขือเทศ เชอรี่สายพันธุ์มหามงคลนะครับติดต่อได้เลยนะครับที่ฝ่ายงานวิจัยและบริการชุมชนคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับหมายเลขโทรศัพท์นะครับจดไว้นิดหนึ่งนะครับท่านใดที่อยากจะ ศึกษาในเรื่องนี้นะครับ045 353 500นะครับ045 353 500นะครับฝ่าย ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับคณะเกษตรศาสตร์นะครับ
ครับจากเรื่องราวของมอบนนะครับที่ต้นมะเขือเทศเชอรี่นะครับทีนี้เราไปอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องราวของทางด้านโคราชครับคนที่ตกงานแต่ว่าเขาก็พลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาส
อืม
สามารถที่จะหาอาชีพเสริมและก็สร้างรายได้ให้กับตัวเองได้ด้วยการเลี้ยงจิ้งหรีดขายครับ
อืม
จากอุบลเราไปที่โคราชครับ ในวันนี้นะครับที่บ้านทับสวายหมู่ที่2ตำบลทับสวายนะครับอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาถ้าเผื่อเป็นห้วยแถลงนี่ก็จำได้นะฮะโคกสูงเนินอะไรประมาณนี้ครับก็
อืม
ถ้าเผื่อเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือเป็นชื่อประจำถิ่นเขาให้รู้ว่ามาจากโคราชถ้าเผื่อเปรียบไปก็เหมือนกับอย่างเช่นชลทิศนาจรวยแบบนี้อ๋อมาจากอุบลเลยฮะอย่างเช่นนาชลทิศนะฮะน้ำยืนแบบนี้ครับหรือว่า
อืม
ชลทิศโพไซสีแบบนี้ครับนี่มาจากอุบลแบบนี้ครับ
ถ้าในกลุ่มกระโทกนี้จะจากโคราชนะครับ
อันนี้คือสไตล์ของโคราชเขาจะเป็นแบบนี้ครับ
อืม
ได้ใช้พื้นที่หลังบ้านพักอาศัยนี้เป็นสถานที่เพาะเลี้ยงจิ้งหรีดครับเพื่อหารายได้ช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 และก็สร้างรายได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับ โดยทางด้านผู้สื่อข่าวของมติชนนะครับได้ไปสอบถามนสก็คือนางสาวนะครับสุจิตราคมจอหอเห็นไหมฮะถ้าเผื่อจอหอนี่ก็เป็นอำเภอจอหอนะครับคมจอหออายุ59ปีนะครับเป็นชาวบ้านที่บ้านทับสวายเปิดเผยบอกว่าตนเองก็ตกงาน
อืม ครับ
เดี๋ยวตกงานนี่ก็เจ็บหนักเลยครับตกงานครับไม่มีงานทำช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทำให้ได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักครับจนกระทั่งได้รับคำแนะนำจากญาติให้ลองมาเพาะเลี้ยงจิ้งหรีดแทนที่จะนั่งกวนด่ารัฐบาลบอกว่าไม่ช่วยเหลือกวนด่าโชคชะตานะครับว่าชีวิตทำไมมันเป็นอย่างนี้นะครับทำไมเทวดาไม่อุ้มชูเป็นคนดีและทำไมปล่อยให้คนดีตกระกำลำบากครับ
อืม ทำไมดวงเป็นอย่างงี้เมื่อไหร่จะดวงดี
ญาติก็ว่าเลิกบ่นได้แล้วครับหันมาสู้ชีวิตดีกว่านะครับได้รับแนะนำจากญาติครับให้ลองเลี้ยงจิ้งหรีดดูครับก็เลยใช้พื้นที่ว่างเปล่าข้างบ้านสร้างเป็นโรงเรือนชั่วคราวครับเป็นสถานที่เลี้ยงจิ้งหรีดเพื่อจำหน่ายในราคากิโลกรัมละโอ้โห
อืม เท่าไรล่ะครับ
140 บาทถึง180 บาทครับ
โอ้โฮนะ
ซึ่งก็ใช้เวลาเลี้ยงตั้งแต่เริ่มเป็นตัวอ่อนจนถึงโตเต็มวัยเฉลี่ยแล้วนี่ก็ประมาณ 40-45 วันก็สามารถจับขายได้ครับ
ครับ
โอ้ก็ประมาณเดือนกว่าๆเลยนะฮะ
อืม
นี่ฮะเลี้ยงจิ้งหรีดขายครับ
กิโลกรัมละ140บาทเลยเหรอ
140 ถึง 180 บาทนะครับ
ครับ
40-45 วันทำให้มีรายได้นะครับหลังจากหักค่าใช้จ่ายอื่นๆแล้วนะครับประมาณเดือนละ 10,000 บาทถึง 20,000 บาทโอ้โหคุณชลชิตน่าจะเลิกจากรายการนะไปเลี้ยงจิ้งหรีดน่าจะมีรายได้สูงกว่าครับผมนะรายได้ดีกว่าจัดรายการอีกครับผม
อืมนะ คิดอยู่ครับคิดอยู่ <laughs> เออนะ <chuckles>
พื้นที่ก็ว่างเยอะมันเฉลยอยู่ที่กุศกรน่ะ
ครับ อาที่ตะการครับตะการครับ
เห็นว่า 30 ไร่อยู่ที่ตะการนี่นะ
คิดอยู่ครับคิดอยู่ครับ
ไปเลี้ยงจิ้งหรีดนี้น่าจะ
อื
work กว่าครับผมครับ
มนะ เป็นไปได้เป็นไปได้ <chuckles>
เนื่องจากว่าจิ้งหรีดนี้เป็นแมลงที่อุดมไปด้วยสารอาหารหลากหลายชนิดครับนี่โปรตีนชั้นยอดเลยครับผม
อืม
มีคุณค่าทางด้านโภชนาการและก็การบริโภคครับจิ้งหรีดจึงเป็นที่ต้องการของประชาชนมาอย่างต่อเนื่องครับเห็นไหมเขานี่ขนาดเป็นชาวบ้านนะ
ครับ
โดยจุดเด่นของจิ้งหรีดก็คือมีขนาดลำตัวที่ใหญ่ครับนะฮะลำตัวที่ใหญ่ไม่มีกลิ่นด้วยและก็มีความสะอาดเนื่องจากว่าช่วงที่จิ้งหรีดตั้งแต่แรกเกิด
อืม
จนเป็นตัวอ่อนจะนำอาหารเม็ดครับสำหรับไก่นะครับมาให้จิ้งหรีดกินว้ายเอาอาหารไก่มาให้จิ้งหรีดกินตอนนี้ครับ
อาหารไก่อาหารไก่ครับ
จากนั้นอายุประมาณ40วันก็จะเปลี่ยนให้ฟักทองครับเป็นอาหารครับโอ้จากอาหารไก่นะฮะอาหารเม็ดมาเป็นฟักทองครับแล้วก็พอโตเต็มวัยได้ขนาดที่พอเหมาะพอเจาะนะครับตัวเมียแต่ละตัวจะมีไข่เยอะครับก็รีบส่งขายทันทีครับโดยไม่รีดไข่เก็บเอาไว้เพื่อเพาะ
อืม
โดยไม่รีดไข่นะครับเก็บเอาไว้เพื่อเพาะขยายพันธุ์ใหม่ครับจึงเป็นที่ถูกอกถูกใจของบรรดาลูกค้าเพราะว่ากินแล้วรสชาติมันอร่อยครับ
โอ้มันเลยเลยครับ
ได้โปรตีนสูงครับ ได้รับประทานทั้งตัวแล้วก็ไข่จิ้งหรีดไปพร้อมๆกันทำให้มียอดสั่งซื้อออเดอร์เข้ามา นี่ขนาดยังไม่ได้ขายทางออนไลน์นะ
อืม
ยังเพียบขนาดนี้ครับนะฮะมียอดสั่งซื้อเข้ามาเยอะมากครับทำให้มีรายได้เป็นอย่างดีในช่วงนี้เลยทีเดียวครับโอ้เป็นแต่ออนซ่อนเนาะ
ครับ
นี่คนที่เขา
นะ มีความตั้งใจศึกษา
เปลี่ยนจากวิกฤตกลายเป็นโอกาสนี่เลี้ยงลงในโรง
นะครับ
เป็นพื้นที่ว่างโอ้มันเป็นโรงชำเลยนะเนี่ย
อือฮึ ครับ
เลี้ยงในกระถางขนาดใหญ่เลยนะครับ
อืม
นะฮะโอ้โหนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อใครที่สนใจนะแต่ว่าเขาเองก็ไม่ได้สอบถามคงติดต่อได้ละมั้งนะฮะ
ศึกษา ครับ
เดี๋ยวนี้ถ้าเผื่อใครที่อยากหาความรู้นะครับไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับไปที่
เข้าไปในยูทูบเลยครับ
YouTube University ครับ
ครับ
search หาการเลี้ยงจิ้งหรีดครับแค่นี้เองครับ
อืม เยอะมากเลยแหละ
มันจะขึ้นมาเพียบเลยครับผม
ครับ
เรียกว่าจนกระทั่งคุณเองก็ดูไม่หวาดไม่ไหวครับ
อือฮึ
นะฮะแล้วก็สามารถสร้างเดี๋ยวนี้การเรียนรู้ทำได้เร็วมากตอนนี้ครับทำได้เร็วมาก
อยากรู้อะไรรู้ได้ทันทีเลย
อยากรู้อะไรรู้ได้นะครับจากทางด้าน YouTube และก็เวลาที่ตกงานมาก็จะไปกลดาวโชคชะตาชีวิตนะครับต้องเปลี่ยนวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสนะครับเอาเวลาด่าคนอื่นนี่ครับหันมาทำมาหากินจะดีกว่าครับ
ครับ อืม ครับ
บางคนแต่ละวันนี่โพสแต่ละเรื่องไม่มีอะไรมีแต่ด่ารัฐบาลครับ <laughs> นะครับแทนที่จะเวลาดังกล่าวไปค้นคว้าหาความรู้นะครับเพื่อที่จะสร้างรายได้ให้แก่ตนเองครับนี่เป็นอย่างนั้นต้องเปลี่ยนทัศนคติจากด้านลบนะฮะให้เป็นด้านบวกครับนะ
อืม ให้เป็นเชิงบวกบ้างนะครับอย่าไปโทษชะตาตัวเองอย่าไปโทษตัวเองอยู่อย่างงั้น
ไม่งั้นก็ทั้งวันแหละครับไม่ต้องทำอะไรครับมีแต่ด่าคนอื่นเขานะครับ
อืม อืม
ไปที่ทางด้านคนที่ต้องการที่จะมีบ้านบ้างทีนี้ครับ
ครับ
ถ้าเผื่อใครที่ต้องการที่จะมีบ้านวันนี้ก็ไปที่เจริญทรัพย์โมเดิร์น2และก็โมเดิร์น3สืบเนื่องจากว่าทางด้านเจริญทรัพย์โมเดิร์น1หน้าวัดบ้านตำแยนะครับ อยู่ที่ซอยชยางกูล 44-2 นะครับเป็นโครงการแรก125 หลังครับตอนนี้ก็มีการจับจองไปแล้ว 80-90% นะครับคุณเกตเองก็เลยมาต่อยอดเป็นเจริญทรัพย์โมเดิร์น2อยู่ที่ซอยโชคชัยนะครับ ทางเข้านี้ตรงข้ามกับวัดดั้มพระทางไปจังหวัดอำนาจเจริญทั้งหมด25 หลังด้วยกันครับแล้วก็โครงการ3นะครับอยู่ที่บ้านจันทร์ทางไปจังหวัดศรีสะเกษเป็นบ้านคุณภาพโดยคนรักบ้านอย่างแท้จริงเพราะว่าอะไรเพราะว่าฟังก์ชันของการใช้งานเหมือนเดิมเลยครับก็คือพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องรับแขก1ห้องรับประทานอาหารด้านหลังมีห้องซักล้างและก็ด้านหน้าสามารถจอดรถได้2คันเลยครับและก็ก่อสร้างโดย บ้านคุณภาพอย่างแท้จริงนะครับนั่นคือวงกบประตูนี่ใช้ไม้แคนครับ ตอกเสาเข็มทุกหลังนี่ขนาดว่าชั้นเดียวนะตอกเสาเข็มบ้านผม2ชั้นยังไม่ตอกเสาเข็มเลยครับ ระบบของการกำจัดปลวกแบบท่อใต้อาคารรับประกัน3ปีมีระบบของสายไฟฟ้าร้อยท่อทั้งหลังนะครับแล้วก็พื้นบ้านใช้แกรนิโต้ <coughs> มีการติดตั้งถังบำบัดใช้เหล็กบลสตราช้าง สุขภัณฑ์คอตโต้ตราช้างครับและก็ทั้ง2โครงการทั้งโมเดิร์น2และโมเดิร์น3นะครับมาพร้อมทั้งสนามเด็กเล่น sport club และก็สวนสุขภาพซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรี8รายการนะครับไม่ว่าจะเป็นมุ้งลวดพัดลมดูอากาศห้องน้ำชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติ ถังเก็บน้ำแกรนิตเครื่องทำน้ำอุ่นและก็ติดตั้งประปาไฟฟ้าพร้อมสรรพครับ ติดต่อหาคุณสุนันท์ครับ 0856321118 0856321118 คุณสุนันท์นะครับหรือว่าต่อสายตรงหาออฟฟิศครับ 045-314-469 เจริญทรัพย์โมเดิร์น2ซอยรุ่งโรจน์นะครับแล้วก็ทางด้านโมเดิร์น3ที่บ้านจันทร์ครับ
ครับหลังจากมีบ้านแล้วนะครับอย่าได้เครื่องกรองน้ำไปใช้ที่บ้านที่สำนักงานของคุณนะครับแนะนำเครื่องกรองน้ำโคเวนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีทั้งหมดนะครับโคเวออกแบบสวยงามทีเดียวนะครับสะดวกสบายในการใช้งานน้ำร้อนน้ำอุ่นน้ำเย็นน้ำอุณหภูมิปกตินะครับคุณผู้ฟังสามารถปรับอุณหภูมิได้เองนะครับอยู่ในเครื่องเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับจำหน่ายทั้งเงินสดและเงินผ่อนคุณผู้ฟังท่านใดนะครับพี่น้องประชาชนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะครับอย่าได้เครื่องกรองน้ำโคเวไปใช้นะครับโทรศัพท์มาหาเราได้เลยนะครับ090 370 1013และก็0817908442ครับ
ครับ ไปที่ทางด้านผู้ที่ต้องการรถทีนี้ครับหลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถก็ไปที่ทางด้านอีซูซุตังปักภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1.9 DDI และก็ 3.0 DDI Blue Power นะครับแรงจัดและก็ประหยัดน้ำมันพลานุภาพพลิกโลกอย่างแท้จริงครับ ตัวเครื่องยนต์ 3.0 เป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่ครับให้แรงม้าสูงถึง 190 แรงม้าตัวแรงบิด 450 นิวตันเมตรครับส่วนตัวเครื่องยนต์ 1.9 เป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมแต่ว่าเป็น Gen 2 ให้แรงม้า 150 แรงม้าตัวแรงบิด 350 นิวตันเมตรนะครับมีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และก็เกียร์ออโต้ 6 สปีด ทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะ4ประตูกระบะยกสูง และก็ออฟโรดครับมั่นใจได้เลยครับและตอนนี้เขาเติมเต็มนะครับมีตัว All New Mu X ตัวใหม่ครับออกแบบโดยคนไทยเราเป็นรถ MPV นะครับ ข้างนอกนี้ดูสง่างามมากข้างในนี้ฮารุฮาราครับมีทั้งหมด 6 เฉดสีด้วยกันแล้วก็ระบบออปชันให้มานี่เพียบครับในราคาที่คุณแตะต้องได้ง่ายครับตัวท็อปนะครับ 1,579,000 ในขณะที่คู่แข่งนะครับราคา 1,800,000 1,900,000 แต่ว่าตัวท็อปของ Isuzu เพียงแค่ 1,579,000 ถูกลงมาเรียกว่าเห็นเห็นแล้วครับ 200,000 นะครับแต่ว่าออปชั่นมากกว่าครับคุณเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับได้นะครับทั้งสาขาวารินเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกและก็คุณจะต้องรู้สึกว่าชอบใจนะฮะขณะว่าท่านผู้ว่าและก็ท่านรองผู้ว่านี่หลังจากไปเปิดตัวแล้วครับจองคนละคันเลยนะครับนี่ขนาดนั้นเลยครับด้วยความมั่นใจในทางด้าน
ครับ
All New Mu X ตัวใหม่ล่าสุดครับ